เรากำลังออกจาก เกาะลอยศรีราชานะครับ มุ่งหน้าไปเกาะสีชังนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบห้านาที เราเดินทางไปเกาะสีชังนะครับ นั่งเรือนะครับ ขาไปหกสิบบาทนะครับขากลับก็หกสิบบาทนะครับ ต้องกลับก่อนหกโมงเย็นนะครับ เรากำลังจะถึงเกาะสีชังแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากแผ่นดินนะฮะจากเกาะลอยเนี่ย ถึงเกาะสีชัง ใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีนะครับ ที่เราใกล้จะถึงแล้วครับ อากาศดีมากๆครั้งแรกในชีวิต เป็นอะไรที่ สดชื่นมาก อากาศดีมากๆนั่งเรือมา นั่งเรือข้ามฟากมา จากเกาะลอยศรีราชานะครับ มาที่เกาะสีชังครั้งแรกในชีวิต สดชื่นมากๆ ใกล้จะถึง เกาะสีชังแล้วนะครับ กำลังจะถึงท่า เรือเรือเรากำลังจะเข้าท่าแล้วครับ นี่ครับเกาะสีชังครับ เกาะสีชัง มาถึงแล้วครับ สีชังครับ เรือกำลังจะเข้าท่าแล้วครับ จะไปเดินเล่นกัน และตกปลาด้วย อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ เรามาถึงท่าเกาะสีชังแล้วครับ ที่นี่เป็นเกาะขามใหญ่นะครับ ไม่ใช่เกาะสีชังครับขออภัยครับ เมื่อสักครู่นี้เทียบไปที่ เกาะขามใหญ่ จะมาครั้งแรก ไปเลย ที่ผ่านมานี่เป็นเกาะขามใหญ่ครับ ไม่ใช่เกาะสีชังนะ นี่เรากำลังจะไปเกาะสีชัง ครั้งแรกที่ได้มาเห็นครับ สภาพบ้านเรือน เกาะสีชัง เรากำลังจะไปท่า เกาะสีชังนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นเกาะขามใหญ่ เมื่อกี้แต่ว่า เข้าใจผิด ตรงนี้เป็น เกาะสีชัง นี่เป็นเกาะสีชังนะครับ กำลังเข้าเทียบท่า เข้าเทียบท่านี้ครับ สภาพ บ้านเรือนเกาะสีชังนะครับ เรือเดี๋ยวเราจะไปลงตรงนี้นะครับ ท่าเทียบเรือ ท่าเรือ เกาะสีชังนะครับ นี่มาลงเรือที่นี่นะครับ ขึ้นเรือที่นี่ นี่นะครับ เตรียม เตรียมอุปกรณ์ บรรยากาศ สีชัง นักท่องเที่ยวเยอะมาก ครับที่เห็นอยู่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน เยอะจริง นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมาก ต้อง มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่า มอเตอร์ไซค์ คันละสองร้อยบาท แล้วแต่ เขาบอกว่าจะตกปลา เขาก็ ให้ นั่งมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ก็มาเดินเล่น สีชังครับครั้งแรกในชีวิต ได้มาเที่ยวเกาะสีชัง มอเตอร์ไซค์ ไปเช่า เขาบอกว่าใช้มอเตอร์ไซค์ เวลาไปเที่ยวไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ เนี่ยสกายแล็บสกายแล็บเป็น เขาก็มีนะครับสกายแล็บก็เยอะแยะเลยครับ นี่ครับผมเดินอยู่บนถนน เกาะสีชัง เดี๋ยวซื้อน้ำแข็ง เครื่องดื่ม แล้วก็ ถามชาวบ้านดู ถามร้านค้าว่าตกปลาตรงไหน เขาบอกว่าให้เดินมา ทางเนี้ย มันจะมีที่ตกปลา นี่มีสะพาน ตกปลาได้ ที่นี้ใช่หรือเปล่า
ตกปลา
พี่ตกปลาได้ไหม
ได้ค่ะ นู่นท้ายสุดเลยมีปลาเยอะ
<laughs>
มีไปตรงนั้นน่ะที่เขานั่งมีศาลาน่ะตกตรงนั้นน่ะ
มีปลาหมอคางดำไหมครับ
มันมีหลายๆปลาไม่รู้ปลาอะไรบางจริง
บ้านผม เยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> ทะเลแถวแถวนครศรีธรรมราชเยอะแยะเลย
โอ้ยมาไม่ถึงหรอก
<laughs>
แล้วพี่เดินไปสุดตรงนั้นแน่ที่เขานั่ง
อ๋อขอบคุณมากครับ ครับเราเจอแล้ว ทางที่จะไปตกปลา นี่ครับ เป็นท่าเทียบเรือนะครับ ท่าเทียบเรือ เนี่ยเรามองเห็น มองเห็นจุดที่เรา ลงเมื่อสักครู่นะ คือทางที่เราลงเมื่อกี้นี้ครับ ชาวบ้านบอกให้เดินมาทางเนี้ย มาตกปลาได้ ก็ถือว่าเรามาพักผ่อน เที่ยวเดี๋ยวหกโมงเย็นก็ต้องกลับมา เพราะเรือเที่ยวสุดท้าย ก็คือหกโมงเย็น ทาง ที่จะไปที่ตกปลา ก็ถาม ร้านค้า ถามชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเดี๋ยว เราต้องกลับก่อน หกโมงเย็นต้องออกจากที่นี่ ออกจากเกาะเนี่ยก่อนหกโมงเย็น นะฮะ อันนี้เป็นแพเป็นท่าขนาน ท่าเทียบเรือ ที่เรามาเมื่อสักครู่เนี่ย ตอนนี้เราก็ แต่ขากลับเราก็ต้องมานั่งตรงนี้ครับ เนี่ยบริเวณท่าเทียบเรือ ซึ่ง ไปลงที่ เกาะลอยศรีราชา นี่ครับ เรากำลังเดินไปฮะ เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ สองร้อยบาทฮะ มอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันเองด้วยนะครับ เติมน้ำมันเองด้วย เดี๋ยวเราจะไปตกปลากัน จุดนี้เป็นท่าเทียบเรือ วิ่งระหว่าง เกาะลอยศรีราชานะครับ ก็วิ่งมาที่เกาะสีชังนะครับ มามาจอดเทียบเรือตรงนี้นะฮะ เขาก็ ก็มาหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ก็จะมาก็ต้องมาตามเวลาครับ นี่ประภาคาร เรามาถึง จุดที่ ตกปลาแล้วครับ เนี่ย บริเวณที่เราเดินต้องเดินมาไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ บริเวณที่ตกปลา นี่ครับ เรากำลังเดินไปที่ตกปลา
พูดทำนองว่าโทษเรากระจายไหนพูดมาก็มันกินเองใช่ไหม หนูก็โดน
พี่ขอขออนุญาตตกปลานะ
หนูเป็นหนูไม่พูดแต่ว่า โอ้จะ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 ด่าให้ คือแบบว่าพูดอย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ยคือว่าปลาหายโทษพวกเราสี่ห้องเอาไปทำเหี้ยอะไรปลาก็ไปเป็นตู้ก่อนเอามาให้ น้ำน้ำแข็งอยู่
ขออนุญาตตกปลา
ตกโลดน้ำน้ำแข็งไม่ใช่ปลาเหรอ
เอามากินฮะ
อ๋อหนูขอก้อนหนึ่งสิ
เอาเลยพี่
ขนาดหมอไม่ให้กินนะเนี่ย
เอาถ้วยมาใส่ก็ได้
ก้อนเดียวพอหมอสั่งไม่ให้กินน้ำ น้ำเกิน เป็นน้ำส้มปอดเป็นโรคหัวใจเป็นเป็นเป็นหัวใจโต
น้ำแข็งกินไม่ค่อยดีหรอก แต่ผมก็กิน
มันใส่อะไรสารยูริกเหรอมันใส่สารฟอร์ฟอร์มาลีนเหรอ
อะไรนะพี่
มันใส่สารฟอร์มาลีนเหรอ
ผมไม่ใช่หรอกมันเย็น เย็นเนื้อมันชื่นใจแต่มันก็ไม่ค่อยดีร่างกายเรา ร่างกายเราต้องการอุ่น
เออ โรคหัวใจเขาก็ไม่ให้กิน
ๆ ตกปลาที่ เนี่ย เรียกเกาะสีชัง ที่เข้ามา ตกเป็นเพื่อนด้วย เป็นสะพานยาวเข้ามาอันนี้เป็น คนจีนนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ก็ชอบตกปลาเหมือนกัน นักท่องเที่ยวชาวจีน ก็ชอบตกปลาชอบตกปลา นะครับ เราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่อง เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ คุยไม่รู้เรื่อง เขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลย ก็ไม่เป็นไร ป่าเยอะมากที่นี่ป่าเยอะมาก ป่าเยอะมาก โอ้เต่าทะเล ตัวใหญ่มาก นี่ฮะเต่าทะเล เดี๋ยว ชัดๆเลยอะ ไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว นี้ผมกลับมา กับเกาะสีชังแล้วนะครับ นี่ครับ มาที่เกาะลอยนะครับ ก็ โอเคครับที่ผมกลับมาได้ นี่ฮะนั่งเรือโดยสาร ขาขาละหกสิบบาทนะครับไปหกสิบบาทถึงหกสิบบาท ก็มีนักเที่ยวเยอะมากครับก็หลายคนก็มาตกปลา ครับผมก็ มาตกปลาเหมือนกัน ก็สนุกสนานครับ เออพักผ่อนได้ ก็ที่สนใจก็ มีรถ รถมาจอดในนี้ไม่ได้นะครับต้อง เอารถไปจอดหน้าอำเภอครับเนี่ยก็มีรถโดยสาร ก็ สนุกสนาน ก็มีร้านตกปลาเยอะมาก ผมก็ไปหาที่ตกต่อ ก็ มีรถโดยสารไปส่งด้านนอก รถ จ้างเยอะแยะเลยครับ ตกปลาก็มีคนตกปลาเยอะอยู่นะครับตรงนี้ แต่หาที่ตกร่มๆนิดนึง